Good morning, everyone from Germany. Good morning, everyone all the world. Good morning, good morning, Guten Tag. สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเช้า จากคนไทยที่เยอรมนี Big kiss from Onkel Boy Germany. I love you. Viele Grüße aus Frankfurt, Deutschland. Liebe euch von ganzem World. ฝากความคิดถึงจากคนไทยที่อยู่แฟรงก์เฟิร์ต ผมครับ ลุงบอย ที่อยู่เยอรมนี แฟรงก์เฟิร์ต อัมไมน์นะครับ ทุกคนทั้งโลกนะครับ ขอให้มีความสุขในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ